ขอบคุณคุณนิติพันธ์ด้วยนะคะ แน่นอนละว่าในแง่ของการจัดการแข่งขันเนี่ยเราได้รับเสียงชื่นชมจาก UCI แต่ว่าในแง่ของนักกีฬาเองเราก็ต้องให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่นะคะในการที่จะเก็บคะแนนสะสมนั่นเองค่ะ
ครับผมมาต่อกันที่รัฐบาลครับเตรียมผลักดันการแข่งขันนกพิราบบินไกลสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของชาติติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ปัจจุบันประเทศไทยภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับการใช้ซอฟต์พาวเวอร์สร้างมูลค่านำรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างมากเลยนะคะจึงอนุมัติเดินหน้าขับเคลื่อนแบบชัดเจนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติและมีการตั้งคณะอนุกรรมการชุดต่างๆเพื่อทำงานไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารการกีฬาภาพยนตร์เพลงหนังสืองานอีเวนต์พร้อมระดมแนวคิดร่วมกันผุดไอเดียต่างๆขึ้นมามากมาย โดยในส่วนของกีฬานอกจากมวยไทยที่ผลักดันต่อเนื่องมานานแล้วยังได้มีการนำเสนอการแข่งขันกีฬาประเภทสัตว์เลี้ยงอย่างนกพิราบเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดของนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีที่มองว่ากีฬานกพิราบในบ้านเราได้จัดแข่งขันเป็นประจำทุกปีแถมยังเป็นงานใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้มีรายได้ระดับสูงเป็นระดับไฮเอ็นทั่วโลกหลั่งไหลเดินทางเข้ามาร่วมที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับเมืองไทยจัดการแข่งขันนกพิราบนานาชาติมาแล้ว 8 ครั้งนะคะมีผู้สนใจเข้าร่วมเพิ่มมากขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างสถิติปี 2565 มีนกพิราบเข้าแข่งขันกว่า 8,747 ตัวจาก 46 ประเทศทั่วโลก และปีล่าสุดมีนกพิราบถูกส่งเข้าร่วมมากถึง 1,667 ตัวจาก 51 ชาติทั่วโลกสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านบาทให้กับประเทศค่ะ อย่างไรก็ตามการแข่งขันนกพิราบไม่ได้มีเพียงในเมืองไทยที่เดียวนะคะเพราะว่ามีการจัดการแข่งขันทั่วโลกมีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเบลเยียมย้อนไปเมื่อปีคริสตศักราช 1818 จากนั้นได้แพร่หลายไปยังหลายชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นบราซิลแคนาดาสหรัฐอเมริการวมถึงทวีปเอเชียก็มีจีนอินเดียไต้หวัน และในอาเซียนก็มีเหมือนกันนะคะคือที่ฟิลิปปินส์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนับว่าเป็นสังเวียนโหดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ดังนั้นหากว่าไทยเราจะมีการผลักดันให้การแข่งขันนกพิราบกลายเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของชาติจึงมีหลายฝ่ายตั้งคำถามมานะคะว่าเราจะชูจุดเด่นการแข่งขันต่างจากชาติอื่นๆยังไงบ้างรวมทั้งยังมีกลุ่มพิทักษ์สิทธิสัตว์มองว่าการแข่งขันนั้นโหดร้ายเพราะว่านกพิราบจะต้องเผชิญภัยต่างๆมากมายทั้งสภาพอากาศบินระยะทางไกลทำให้หมดแรงล่วงตายกลางทางจำนวนมากแถมบางส่วนก็ยังถูกดักซุ่มยิงก็มีค่ะ จึงมีการมองว่านี่ไม่ใช่เกมการแข่งขันกีฬาแต่เป็นการเพื่อเงินถ้วยรางวัลสำหรับคนเลี้ยงเท่านั้น ทั้งนี้หากว่ารัฐบาลจะสานต่อแนวคิดให้เป็นรูปธรรม จึงต้องมีการวางแผนบริหารจัดการยกระดับกิจกรรมให้เป็นสากลให้ได้นะคะ เพราะคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่ไทยฮิต แต่ต้องเป็นสิ่งที่ทั่วโลกฮิตให้ความสนใจแล้วก็ว้าวด้วยเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากว่าโครงการนกพิราบสู่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยก้าวไกลเวทีโลกทำได้แล้วก็เกิดขึ้นจริง ก็ต้องขอชื่นชมค่ะ และนับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมาก ที่กีฬาเฉพาะกลุ่มสามารถพัฒนาจนกลายเป็นอีเวนท์ที่มีการสร้างรายได้สร้างมูลค่านำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศ และที่สำคัญเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในวงการกีฬาระดับโลก โสภิตทุยเวียง รายงาน
ขอบคุณคุณโสภิตด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือเป็นนกพิราบบินไกลโสภิตรับจบหมดเลยนะครับ
นะคะแน่นอนนะคะกับนกพิราบอย่างที่คุณโสภิตบอกว่ามีทั้งการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานแข่งขันในระดับนานาชาติดิฉันเคยมีโอกาสไปทำข่าวการแข่งขันรายการนี้เช่นเดียวกัน
เป็นยังไงบ้างครับ ครับ
นกพิราบบางตัวเนี่ยราคาหลักล้านไม่ใช่ล้านธรรมดานะร้อยล้านก็มี
จริงเหรอฮะ
จริงเพราะว่าเขามาจากหลายประเทศแล้วแต่ละตัวที่เขาโอ้โหเอามาคัดสรรเพื่อมาแข่งขันเนี่ยเป็นระดับแบบโอ้โหระดับโลกอะ
คือผมพอจะรู้เรื่องธุรกิจนี้บ้างนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราต้องการนกพิราบสักตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ไปที่ฟาร์มนะ แล้วก็ไปชี้ว่าโอเคเราจะเอาตัวนี้แหละ
อืม
พอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ฝากเขาเลี้ยงต่อแล้วก็ต้องจ่ายรายเดือนให้เขาด้วย
ถูกต้องไม่ใช่ไปหยิบไปจับมาจากที่ไหนก็ได้นะคะ
นะจ่าย ถูกต้องนะครับพอจ่ายรายเดือนเสร็จปุ๊บทุกครั้งที่เอาไปซ้อมเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางเอาไปซ้อมอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจนี้ทำเม็ดเงินให้กับชาวบ้านได้เยอะมาก
ค่ะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะคะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่ฮิตเฉพาะไทยแต่ต้องฮิตทั่วโลกด้วยก็หวังใจว่าจะทำให้การแข่งขันรายการนี้ฮิตไปทั่วโลกแล้วก็มาจัดการแข่งขันที่ประเทศไทยกันหลายๆรายการค่ะ
นะครับ ใช่ครับ ปริมาณ นกพิราบบ้านเราก็เยอะพอสมควรอยู่นะฮะ